สวัสดีครับ FC นะครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับวันนี้ก็ มาดูนะครับเนาะ เช้านี้นะครับเนาะเช้านี้ก็ มารวมตัวกันนะครับก่อนจะออกเดินทางนะครับไปที่ ศาลนะครับมุกดาหารเนาะ นี่ก็มารวมตัวกันแล้วก็เริ่มมี นี่นะครับเนาะ มาแล้วนะครับ FC เดี๋ยวดูซิว่ามีใครมากันบ้างนะครับก็เริ่มทยอยกันมานะนี่ก็เริ่มทยอยกันมาบ้างแล้วนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ สวัสดีครับนะครับเนาะ นี่ก็หลายๆคนนะครับที่มานะฮะ นี่ก็ยาอาชินะครับ นี่ก็เยอะแยะนะที่เข้ามานะครับวันนี้ <coughs> เช้านี้นะครับเนาะ ยังรอยายอยู่นะครับว่า ยายยังไม่ออกมาเนาะ วันนี้ก็เป็นเวลา นะครับ 6 โมงนะครับเนาะ6 โมง ประมาณ40 นาทีแล้ว
ไว้ไหนอยู่ในบ้าน เมื่อลมหนาวโอ้ยหิวข้าวเด้ ลงซื้อแต่เช้าซื้อไปลืมมาไปท่านได้กิน อื่นบ่ลงแม่เช้าโพด
นี่ มาแล้วยาย
7-8 โมงเลยค่อยได้กินข้าว ผมบ่เฮ็ดเวียกแล้วรีบบ่กินเลยเด้
นี่เนาะก็มาดูกันนะครับ
เออไม่รู้แล้วว่าไอ้เตี้ยมันมานู่นน่ะมันบอกพี่แดงออกมาแล้ว มันเล่นกันใหญ่เลย ไปเป๊ะปะ อ๋อเรารู้แล้วว่า พี่แดงออกมาไอ้เตี้ยไปอยู่นู่น
อ๋อ
เล่นกันอยู่นู่นเลย ไป
อ๋อ
เอารถอะไรไปอ่ะ
จะไปกับรถนาที
โหคุณยายทำไมสวยแท้
อืม
สีหมวกกับสีเสื้อทำเป็นอันเดียวกัน
เนาะ
โอ้โห อะไรมันเยอะแยะจังเลย อยากได้นะสิ อยากได้ดูสิโอ้โหจะไปนอนเหรอเปล่า
จะไปนอนเลยเหรอ
บอกของกิน
แม่นให้กินน้ำเด้อผู้ใดของกินหลาย
มีข้าวอันนี้
เมื่อคืน
ฉันชอบตรงไหนอะไรของยายรู้ไหมแว่นตานะวันนั้นฉันชอบมากเลยแว่นตายายใส่แล้วสง่าเชีย
เนี่ยนะ
สวยคุณน่ะกูน่ะคุณมาดาม
โอ้โห เหมือน
อยากได้จังเลยอ่ะ
<laughs>
แม่ชะม้อยเลย
นี่เดี๋ยวมาให้
ฮะ
เอออยากได้จังเลยยายขอหน่อยนะยายนะเจ๊ซออยากใส่
โอ้ยเอามาให้หน่อยเด้อเอามาให้หน่อยเด้อ
ป้าซออยากได้
บ้าง
ถ้ามีคน
ทำไมอ่ะ
ก็เจ๊ซอเวลาออกตากแดดเจ๊ซอก็อยากได้อ่ะเนาะ
เอาให้เยอะแยะ
เหมือนแม่ชะม้อยเลยนั่นน่ะ
ซื้ออันไหนมาก็ซื้อใส่คือมันไม่เหมือนน่ะมันไม่เหมือนยายอ่ะ
อ่า
ให้เหมือนยายเลยเนาะ
มีอยู่สองอันแต่ใส่แล้วมันไม่เหมือนน่ะ
ยายคืองามแท้ว่ะ
อ๋อ
ยายคืองามไปใส่แว่นตา
โอ้คือสุโอเคของค่อยธรรมดากันแดด
เหรอ อ่า เนี่ยถ้าใส่ชุดนี้นะยายนะไปเก็บเห็ดเนาะโอ้โหมัน
เออ
เออ
เข้ากันจริงๆเลยเอาจริง
เราก็สไตล์เรานี่แหละ
ตื่นมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยรู้มาตื่นมาส่งพวกเจ้าแล้วเนี่ยปกติ
เออแมน
อ๋อ
ค่อยตื่นสายนะ
แมนแมน
ใช่เหรอ
อย่าไปทำเลยวันนี้ว่างทั้ง
ลุง
ปกติ
วัน
เอ้ยเดี๋ยวกลับมาเขากินข้าว
ตื่น ปกติตื่นมาตั้ง7 โมงนะวันนี้ตื่นตั้งแต่6
อ๋อ
โมงเพราะอะไรรู้ไหมมา ส่งกำลังใจนะ ปกติเจ๊ซอตื่นที่ไหนตอนเนี้ย
เมื่อวานก็รอยายจนดึกเนาะเอ๊ะยายก็ไม่มา
โอ้ยไม่ต้องรอปานนั้นแล้วเมื่อย
ก็ยายบอกว่ายายไม่
ฮะ
เด้
ไปเนาะยายบอกว่ายายไม่
เมื่อย
ฮะ
มาเออ
เอาก็ยายบอกจะมาไง
ลำละ ลำแล้วก็ยกนาทีก็บอกว่าไปกินหมูใช่ไหม
อ่า
ไม่มีใครไปมันเมื่อยแล้วประเภทลำ
มันเมื่อย
ก็ยายก็บอกว่าพรุ่งนี้อาจจะ
มันนะกับ
ก็ไม่มีอะไรก็เมื่อยก็คือ
ค่ำๆอาจจะไม่มีเพราะยายบอกว่ายายเมื่อย
นะ
โอ้เราไปเอาพุงพุงอ่ะ
โหตึกพักนี้มีแต่ฉลองกับฉลองไม่เคยที่จะไม่ฉลอง
เหรอ
อันเจ้าจะไปกับเจ้าไปรถใคร
ก็ตั้งแต่เช้าไง 7 โมง
ตั้ง
นี่นะ
อ่ะ
รถนาทีเด้
บอกเอา
อา
เจ้าดิ
อ๋อไปหรือเปล่า
โอ้ค่อยนะ
เราไม่ไปค่ะแต่ว่ามาส่งกำลัง
ไม่มีรถไปค่อยจะ
โอเค
ใจ
กระโดดข้างหลังแถว
โอเค
ตั้งแต่เช้ามา
นี้แหละ
ครับ
ส่งกำลังใจให้
อ๋อ
ขอบคุณขอบคุณ
นี่แหละ
ปกติยายซอยยังไม่ตื่นหรอก
อืม
ยังรอพี่นาทีใช่ไหมครับ
ร้านยังไม่เปิดเลยอ่ะเนี่ยยังไม่ได้เปิดร้านนะ
อืม
โอเคประหวังล่ะ ไปกับพี่นาทีใช่ไหม
ระหว่างก็ไป
ไม่ได้รู้ว่ารถใครรถใครว่างข้างหลังกระโดดเลยป้าหวังไม่
อ้าวเหรอโอเค ได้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 
อันนี้เออว่าง
อ่า
ว่างที่ดังเดียว
ครับผม
กระโดดขึ้นเลยจ้ะ
อืม
หืม
ข้างหลังนะไม่ได้เกี่ยวข้างหน้า
อืม
ไปไหมน่ะ
นะข้างหน้ามันเต็มนานแล้ว
พี่แดงไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไป ฮะ
อ๋อแมงนาพูไปไหมครับตรงๆเลยดีกว่า
ไม่รู้มันบอกว่ามันจะออกมา
เอาเดี๋ยวจะออกมาเนาะ
ถ้าไม่ออกแสดงว่ามันก็ไม่ไปแค่นั้นเองนะ
<laughs> ไม่ออกแสดงว่าไม่ไปนะครับ
แสดงว่า ถ้าไปนะพวกทัพภูไปด้วยกันใช่ไหม
เออ ใช่แล้ว
อืม ถ้ามันออกมาก็มาไงถ้าไม่ออกมาก็แสดงว่า
ไม่ไป
แต่ยายก็ขึ้นไปเลย
ไม่ไป
ถ้าไม่ออกมาก็เฝ้ากกอก
กระโดดขึ้นไปเลย
แค่นั้นมันก็ว่าอย่างนั้น
ขึ้นลงกรมหลังคา
มันบอกเดี๋ยวพร้อม
โอเค
ก็เกาะไป
<laughs>
หลังคาก็เกาะไปเลย
อา
นี่รถคอยไว้นี่พอดี
พอดี
ยายเขาไม่อยู่หรอก
ฝนตกมาค่อยก็บ่ห่วง
เออ
ไม่ได้รู้
เขาไม่อยู่หรอก ถ้ากลัวหัวก็ไปจอดบ้านค่อย
อืม
ไม่หัวดอก
อันนี้ไม่เป็นไรจอดบ้านประวัง
เออ ไม่หัวหรอกมันนี่นะฝนจ้างอีกกับพี่โต๊ะ
เนาะว่าอยู่ปากว่าอยู่คือสิบ่
เนาะ
มันไป
ตก
อืม
ตกทางโน้นท่วมหมดแล้วนั่นน่ะ
ตรงไหนวะ
ไปเชิงรองเชียงใหม่โดนเมื่อคืนที่น้ำท่วมทะลัก
อืม
เสียหาย30หลังคาเรือนว่ะ
โอ้โห
เหรอ
ทำไมไม่ตกบ้านเราบ้างจะได้ดำล่ะ
โอ้ยตกนานนั้นแล้วมันอยู่แล้วมันทิ้งช่วงแล้ว
อื้อฮือ
เออมันทิ้งมานานแล้วน่ะเนี่ย
รู้อยู่
ใช่ไหม
เตี้ยเอาไปด้วย
โอ้เตี้ยไว้นี่แหละ
ทำอะไรให้กินล่ะ
ก็ กลางวันเย็นๆนู่นแหละเย็นๆเอามาให้มันกินอยู่แล้ว
เมื่อคืนนี้ซื้อไก่ให้ตั้ง4 ไม้เลย
เหรอ
คู่ข้าว
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ไก่มาซื้อ4 ไม้คู่ข้าวให้
อืม
เอาไม่ทันเอา FC ไม่ทันรีบเอาดิ เจโซไม่ได้ถ่ายคลิปไก่อะไร
อ๋อ
คืนนี้ฮอดบ่ได้ลง
อา
ไม่ได้ลง
นะครับ FC ก็คลิปนี้นะครับเนาะ
ดูอยู่เห็นแต่พี่แดงไลฟ์คนเดียวเมื่อคืน
ดูบรรยากาศนะครับเนาะวันนี้
เออมันได้คนเดียวมันก็เอาคนเดียวดิ
แต่ก็รู้อยู่ว่ายายบอกยายไม่มา
ฮะ อ้อ
เออ ยายบอกว่ายายเมื่อยจ้ะ
ทั้งวันเลยเนาะ
เออรำเสร็จยายก็จะไปนอน
อาก็แต่เช้าแหมผมนึกว่าจะทนได้แค่ไหนก็ยังลงอยู่เอ๊ะทนได้แค่ไหนเนาะเออสุดท้ายก็ไม่ทนแล้ว
ไม่ทนแล้ว
ไปไหนล่ะเตี้ยเอ้ย
<laughs> ยายไม่ทนแล้วเขาว่าอย่างงั้นน่ะเออก็ยังงงอยู่เอ๊ะยายจะทนได้แค่ไหนตั้งแต่เช้ามาเนี่ยไม่ทนนะครับ
<laughs>
ไม่ทนเลย
ไม่ทน
ยายไม่ทน
เออ มีอยู่คนเดียวอะทนน่ะอยู่ในสวนยางอะทนมากตัวนั้นน่ะ
อ้าวยังทนอีกเหรอ
เออทน
อ้าวได้ทนแล้วตื่นมาทนไหมล่ะตอนนี้
ไม่ทนแล้วตอนนี้คือไม่ทนแล้วเป็นเวลาที่พักผ่อน
เออทนไหมล่ะนั่น
ไม่ทนแล้วตอนนี้ อ๋อเป็นเวลาที่พักผ่อนเขาแล้ว นี่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้
ไม่แคร์ใครแล้วใช่ไหม
มาหรือเปล่า
ก็มาแล้วหรือยังนะครับเนาะ สวัสดีนะครับเนาะ FC นะครับเนาะ
ไม่แคร์ใครแล้วนะ ไอเสือถึงแล้วอ่ะ
ก็
เสือถึงบ้านเขาแล้ว
แค่นี้นะครับเนาะ ขอลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
บ้านแม่บ้านเบาหอม
ขอลงคลิปไว้แค่นี้
เห็นไหมเปล่า
ดี
อันนี้ของใครล่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านี้หน้าบ้านลุงพลนะครับ สวัสดีนะครับผม